สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาพบกับช่องนุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นฝันเห็นผีพ่อเพิ่นค่ะ มากอดคอส่วนลุงอ้วนไปไสก็บ่ฮู้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ไปนำพ่อเพิ่นเนาะค่ะหลบมาค่ะหลบมาได้ปลาค่ะท่านผู้ชมได้ปลา4-5ตัวสิไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก คุณลุงเพิ่นว่าก็บ่ทันได้กินดอกค่ะท่านผู้ชม ลุงอ้วนเพิ่นเลยตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนจะเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะลุงอ้วน
เออสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงอ้วนค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับลุงอ้วนอีกคือเก่าเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ได้ยินว่าลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะคุณลุงเนาะฝันจังไดงวดนี้ลุง
เออ โอ้ยฝันคือยังสิไปบุญไปงานนี่ล่ะพ่อเรามากอดข้อล็อกข้อเลยล็อกข้อมาไปมาไปก็ห่วยไปใช้วะผู้หญิงก็หลายที่นั่งฟังคือยังนั่งสิยังอยู่ในบุญในงานวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
เต็มอยู่สิไปใช้วะพุ่นแล้วไปเที่ยวงานพุ่นไปงานพุ่นว่าซั่น
อืม
คือยังอยู่ในวัดนี่คนก็หลายก็บ่ไปแล้วก็ฟึดเราออกฟึดเราออกก็คือยังไปบัดนี้คือยังไปลัดออกมาลัดออกมาเข้ามาในบ้านด้วยเด้
ค่ะ
เข้ามาในบ้านบัดนี้คือยังย้ายหยังล่ะอ๋อคือบ่ไปน้ำเพิ่นว่าซั่นบ่ได้ไปดอกว่าซั่นห่วยไปเอาติว่าซั่นเพิ่นว่าไปเอาติว่าซั่นโอ้ยว่าจักสิไปเอาหยังเอิ้นไปป่า เขาเอาป่ามาคือยังป่าทะเลป่าจาระเม็ดป่าหยังนี่
อ๋อ เป็นปลา
ว่าเต็มอยู่บัดนี้เอาน้ำเพิ่นได้จักตัว4-5ตัวนี่แหละเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันไปเฮ็ดกินกันว่าซั่น
ค่ะ
มาคือยังมาคือยังสิมาแจกมาหยังนี่ล่ะมาบัดนี้มันเสียงจังไดบ่ละสะเดิดขึ้นรถจังวะ
อืม
สะเดิดขึ้นโอ้ว่ะ
ค่ะ
คือฝันแนวนี้ว่ะ
กับพ่อลักล็อกข้อนี่เพิ่นมีชีวิตหรือเพิ่น
ตายแล้ว
เสียแล้ว โอ้เพิ่นตายแล้วเนาะ
อืม
เสียชีวิตแล้วเนาะคุณพ่อ
ค่ะ
เออ
เนาะแต่ว่าในความฝันนั้นเห็นอยู่ในวัด
ค่ะ
เออ
กอดคออยู่ในวัด
คือยัง ไปเที่ยวงานอยู่ในวัดนี่แหละ
กอดคอนี่สิให้ไปนำจั่งซี้บ่คุณพ่อ
อืม
เออสิไปคือยังชวนไปนี่ล่ะ
ส่วนไปอยู่นำบ่ค่ะ
บ่คือชวนไปอิหยังเนี่ยล่ะธุระปะปังอิหยังนี่ล่ะ
โอ้ส่วนไปธุระ
เออ
บัดนี้
ไปพ้อป่านี่แหล้ว
คุณลุงบ่ไปกลับมา
คือยัง เออ
กลับมาบัดนี้มีผู้หญิงแม่นบ่คะ
เออผู้หญิงนั่งอยู่วัดนั่นล่ะคือยังนั่ง
ผู้หญิงนั่นรู้จักเพิ่นบ่
บ่หลายโพดคือยังลึงกันอยู่แต่ จักแม่นไผแน่
ค่ะ
คือยังลึงๆกันอยู่แต่หิบ่ว่าจำว่าผู้ใด คร่าวๆว่าคือยัง
คือจั่งรู้จัก
รู้จักกันน่ะเออคือยังรู้จักกันนี่
แต่ว่าจำบ่ได้ว่าเป็นไผเหมือนสนิทสนมกันนี่ล่ะเนาะคุณลุงเนาะ
เออ เออเออ
เพิ่นก็ได้บอกว่าคือบ่ไปนำเขา
เออ
แต่ว่าบัดนี้ก็มาพ้อปลานั่นพ้ออยู่ไสคุณลุง
คือยังป่าก็อยู่คือยังพ่ออยู่เดินบ้านเขาอยู่ ทางที่เขาออกมาหั่นล่ะ
จักบ้านไผก็บ่รู้อีก
เออ
แต่ว่าก็ได้นำเขาอยู่
ได้อยู่
สามสี่ห้าโต
เออเอา ว่าที่หาตัวพอกินนู่นล่ะ มัน
เอามาบ่คุณลุงเอามาไส
คือยังเอามาเฮ็ดกินนี่แหละ
บัดนี้เอามาเฮ็ดอยู่ไสคุณลุง
คือยังอยู่จังไหนคือยังอยู่เถียงไร่เถียงนาจังใดบุนี่
แต่ว่าบ่แม่นเรือนเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
อืม
บ่
ถ้าแม่นนะ
คือยังมาจังคือยังเฮือนอีตายนี่ล่ะ อีตายลุงเสียง
ค่ะ เหมือน
เออ
บ้านคนรู้จักเนาะคุณลุงเนาะ
เออคือยังเฮือนอีตายนี่
ค่ะ
มาบัดนี้ เฮือนมันละห่างๆนี่ฝาออกแผ่นหนึ่งทักวัดนั่นเลี้ยวไปก็เห็นวัดอยู่
โอ้
อ้าวว่า
แนมเห็นวัดอยู่
เออแนมเห็นวัดแป้นมันข้างนึงก็อีตายว่า นี่สิอั่นมานอนนี่คนสิบ่เห็นบ่ว่าซั่น ย้านว่าซั่น บัดนี้ คือยังย้านผัวมันก็ขี่รถมาจากขายผ้าดิ
อืม
ขี่รถมาจากขายผ้าเป็นรถเก่าๆรถหัวมุมแต่เสื้อผ้าแกมาเต็มท้ายรถอยู่
ค่ะ อืม
บัดนี้ เอ้าว่าซั่น มาแต่ไสมาแต่ไปขายของเสื้อผ้าว่าซั่น เราเอาไดมาไดหั่น 2.5 ว่าซั่น
อืม
2.5 ว่าซั่นว่าแต่ ต่อใหม่ว่าซั่น บัดนี้ มันมาล่ะบึดดึงตำรวจมาหลายหลายตำรวจมา
นำมา
เออนำมา
ตำรวจนำผู้เพิ่นขายผ้ามา
เออนำมา
ค่ะ
มาเฮือนที่ใต้ล่ะว่าก็เลยถามว่ามาหยังว่าซั่น มาหยังว่าซั่นมาหาตรวจของผิดกฎหมายว่าซั่น ว่า ห่วยบ่มีดอกแถวนี้พุ่นพุ่นไปแถวพุ่นว่าซั่น
อืมค่ะ
ข้อยว่า มันก็บ่ไปมันก็นั่งเล่นอยู่นำข่อยอยู่หั่น
อืม
ไป มาข้อยก็ คือยังลงเฮือนที่ตายมาข้อยก็ละสะเดิดตื่นขึ้นมาแล้ว
อืมค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นคุณลุงรู้บ่คะ
บ่ว่าสิเข้าไปเบิ่งอยู่
บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
เออ
บัดนี้ผู้เพิ่นขับรถขายเสื้อผ้ามาเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ห่วยก็สิบ่มีบ่ผัวอีตาย
อ๋อค่ะ
คือยังผัวใหม่มันนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่บ่รู้จัก
บัดนี้ เลขทะเบียนรถเห็นบ่คุณลุง
บ่มันรถเก่าๆมีแต่หัวคุมลุม
บ่เห็น ค่ะ ถ้าแม่นให้คุณลุงตีตัวเลขนี่คุณลุงสิตีตัวใดคะ
ห่วยก็เขาว่า25ก็สิ25เท่านั้นแหละ
ค่ะ
เขาว่า2จุด2.5
ค่ะ
อืม
บัดนี้ถ้าให้คุณลุงตีตัวเลขว่าได้ปลานี่ ผีพ่อกอดคอมานี่ มาชวนไปธุระนี่ คุณลุงสิตีตัวใด
หัวก็สิ ตีใส่95 9หยังนี่แหละ
959 9หยังคุณลุง
952ไปติละ
952
อืม
พ่อนี่เพิ่นอายุเท่าใดคุณลุง
ห่วย
โอ้เก่าเก่า
เราตายแต่โดนแล้วดิ
เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุเท่าใดคุณลุงจำได้บ่
บ่เห็นฮอดพ่อตาย
ค่ะจำบ่ได้เนาะบ่เป็นหยังค่ะ
อืม
ช่วงนั้นอยู่ลิเบีย
ค่ะ
ค่ะ
พ่อตาย
คุณลุงก็เอานี่ล่ะ25แล้วก็952นี่ล่ะ
เออ นี่ล่ะ เขาว่าจั่งซี้เด้
ค่ะ
เขาว่า2จุด 2.5
2.5 เนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
2.5แต่ว่าจุดนี่ก็ถือว่าสำคัญอยู่เด้
เออ
เนาะเป็นศูนย์ก็ได้เด้เนาะคุณ
เออ
ค่ะ
ลุงเนาะ
ค่ะ
เออ
ก็แล้วแต่ FC มักเนาะค่ะเนาะ
เออ
เรื่องเล่าวความฝันของลุงอ้วนก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยกับสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมา25ค่ะ แล้วก็952ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับแนวทางตัวเลขของลุงอ้วนกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ